โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โดยเรื่องนี้เป็นคำบอกเล่า คำเตือนจากพระกรรมฐานบอกไว้ ให้เตรียมหาที่ปลูกข้าว ปลูกพืชผักสวนครัว เพราะอนาคตในภายภาคหน้า คนจะอดตาย เพราะขาดอาหาร แย่งชิงอาหาร และจะเกิดภัยพิบัติธรรมชาติครั้งใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานะคะ พระอาจารย์ที่สอนกรรมฐานบอกไว้ ว่าต่อไปจะเกิดภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ แต่ท่านไม่ได้ระบุวันเดือนปี ท่านบอกแต่ให้เตรียมหาพื้นที่ไว้ปลูกข้าว พืชผัก ช่วงนั้นคนจะอดตายเพราะขาดอาหาร น้ำ เกิดการแย่งอาหารกัน อาหารราคาพุ่งสูง ส่วนภาคใต้คงจะเกิดสึนามิอีกครั้ง ประเทศที่จะเกิดสึนามิได้แก่ไทย สิงคโปร์ ออสเตรเลีย กระทบทางเศรษฐกิจไปทั่วประเทศ อนาคตข้างหน้าจะเกิดภัยพิบัติใหญ่ แต่ถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่3จะหนักกว่าภัยพิบัติธรรมชาติ ต้องดูแผนที่ประเทศไทยดีๆ ภาคใต้จากนราธิวาสขึ้นมาถึงประจวบคีรีขันธ์ เป็นพื้นที่อันตราย คนจะถูกคลื่นยักษ์กวาดต้อนลงทะเลไป กรุงเทพไม่ปลอดภัย ธันวาปีหน้ายังไม่ใช่ภัยพิบัติใหญ่นะคะ เกิดทางใต้ของไทย มาในรูปแบบน้ำท่วม สึนามิ แผ่นดินทรุดตัว รวมไปถึงประเทศสิงคโปร์ ออสเตรเลีย คาดว่าจะได้รับภัยทางน้ำและไฟ สำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะจังหวัดที่ติดชายทะเลและกรุงเทพ แผ่นดินจะยุบตัว คลื่นน้ำจะพัดเข้าถล่ม ความสูง 200 เมตร มนุษย์จะล้มตายมากกว่าครึ่ง น้ำจะเข้าช่องแคบจังหวัดสระบุรี และด้านตอนล่างของโคราชบางส่วน ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สุดท้ายประเทศไทยจะเหลือประชากรประมาณ 30% ส่วนประเทศอื่นทั่วโลกจะเหลือเพียง 10% เท่านั้น บุคคลที่รอดชีวิตส่วนมากก็สูญเสียสติสัมปชัญญะ ไม่ปลอดภัยเหมือนเมืองที่นับถือพุทธศาสนา เพราะไม่เข้าใจบำเพ็ญญาณภาวนา ฉะนั้นอย่าหลงไหลในทรัพย์สินของตนเองให้มากนัก เพราะเมื่อเข้าสู่ยุคศรีวิไลเงินทองจะไม่มีค่าเลย เพราะมนุษย์ยุคนั้นวัดกันที่ความดี ศีลธรรมบุญกุศลเท่านั้น หนังสือใบลานสีที่ถูกตกทอดมาในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอัตตปือประเทศลาว พระอาจารย์ผู้ทรงศีลรูปหนึ่งเผยแผ่ให้เลยเกิดความศรัทธามายังพี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย เพื่อเป็นกุศลและเพื่อพิจารณาญาณด้วยตนเอง ถึงเหตุการณ์มหันตภัยของโลก ยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งจะบังเกิดขึ้นตามพุทธธรรมนายไว้ดังนี้ โลชังชมโพโทโส อินโตการุณา พระอินทร์พระพรหมยมราชได้สั่งไว้ว่าบุคคลใดได้รู้แล้วจงรีบบอกให้คนอื่นฟังจะเกิดมหากุศลเพื่อจะช่วยให้ท่านได้หลุดพ้นจากมหันตภัยพิบัติทั้งปวงถ้าบุคคลจะลงมาเกิดพร้อมทั้งหนังสือใบลานฉบับนี้ถ้าใครไม่มีไว้ในบ้านเรือนจะมีภูตผีปีศาจเข้ามาอย่างแน่แท้ในปีจอถึงปีกุลเมื่อเดือนหงายจะมีงูพิษอยู่บนศีรษะฉกกัดให้ถึงตายและผู้คนทั้งหลายจะเกิดความเดือดร้อนหลายประการ ทุกยากฮ้อนย้อนศึกสงครามบ่แล้วทุกยากฮ้อนย้อนน้ำแล้วไฟ ทุกยากฮ้อนย้อนบ่มีไผสิเบิงไผ ทุกยากฮ้อนย้อนอึดข้าวปลาอาหาร ทุกยากฮ้อนย้อนผัวเมียบ่เห็นหน้ากัน ทุกยากฮ้อนย้อนมีคนตายตามทุ่งนา ทุกยากฮ้อนย้อนบ่มีผู้เฒ่า ทุกยากฮ้อนย้อนไปต่างประเทศบ่สะดวก ทุกยากฮ้อนย้อนนอนบ่หลับ ในปีจอนี้ในเมืองเวียงจันทร์จะมีฤาษีองค์ทองคำสิกขาลาเพศออกมาเป็นพ่อค้าในปีจอขึ้น8 ค่ำห้ามบ่ให้ตักน้ำอาบน้ำกินตามห้วยหนองคลองบึงหลังพระอาทิตย์ตกดินพระยายมราชจะเอายาพิษพ่นใส่ในโลกมนุษย์ ในปีจอเมืองกรุงเทพจะแตกพังทลายตอนเวลาไก่ขันพระแก้วมรกตหัวเชียงเมียงข้าวเม็ดใหญ่จะกลับสู่เวียงจันทร์ นี่คือพระคาถาขององค์อินทร์พรหมยมราชได้เขียนไว้ในใบลานจงเก็บรักษาไว้ให้ดีเพื่อช่วยหลุดพ้นจากภัยพิบัติได้ในยามเกิดเหตุการณ์มหันตภัยพระคาถาเขียนไว้ว่า ปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ พระคาถาบทนี้เขียนลงใบลานแผ่นทองหรือแผ่นผ้าก็ดีติดไว้ที่ประตูบ้านหรือในรถหรือโพกศีรษะยามเกิดเหตุการณ์จะช่วยให้หลุดพ้นจากภัยอันตรายในกาลเวลานี้เทพเจ้าเหล่าเทวดาผู้รักษาคุ้มครองโลกได้กราบทูลต่อพระอินทร์ว่ามนุษย์โลกทำกุศล3ส่วนและทำบาปกรรมถึง7ส่วนเมื่อเป็นเช่นนี้องค์อินทร์จะสั่งลงโทษมนุษย์ผู้ใจบาปถึง9ข้อนับตั้งแต่ 1. จะเกิดพายุลมแรงแผ่นดินไหว 2. จะให้เกิดอัคคีภัย 3. จะเกิดอุทกภัย 4. จะเกิดฟ้าผ่า 5. จะเกิดร้อนเกินไปหนาวเกินไป 6. จะเกิดสารพิษต่างๆ 7. จะเกิดกาฬโรคต่างๆ 8. จะเกิดข้าวยากหมากแพง 9. จะเกิดพยาบาทเบียดเบียนกันเอง มหันตภัย9อย่างนี้จะหลุดพ้นได้โดยเฉพาะผู้มีบุญ คนที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น รู้แล้วจงบอกต่อกันไป ให้รีบทำความดีมากๆ ถ้าเลยปีจอปีกุลไปแล้ว ทุกคนพร้อมทั้งลูกหลานจะได้รับความสุขกายสบายใจ ให้ทุกคนเคร่งครัดในศีลห้านอกจากหนังสืออินตกที่ได้กล่าวมาแล้ว ยังมีพระผู้ทรงศีลอีกรูปหนึ่ง ได้พบเห็นคำสอนที่จารึกไว้ในแผ่นศิลาที่เพิ่งพบในภูเขาแห่งหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าได้เดินธุดงค์วิปัสสนากรรมฐานผ่านไป พระผู้ทรงศีลกล่าวว่า พี่น้องทั้งหลาย ถ้าไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ดวงจิต เพราะถึงเวลาแล้วที่สวรรค์จะไม่มีความลับ ถ้าท่านเชื่อก็เป็นกุศล รู้เพียงเท่านี้ ข้าพเจ้าจึงขอบอกเล่าสู่ท่านฟัง ตามคำกล่าวของพระผู้ทรงศีลรูปนี้ว่า ในแผ่นศิลาได้เขียนไว้โดยพระมหากัสสปะว่า ในปีระกา ปีจอ ปีกุล เดือน7ถึงเดือน8จะเกิดเหตุการณ์ร้ายตามถนนหนทาง ในเดือน9ถึงเดือน10คนใจบาปจะถูกล้างผลาญไปให้หมด มีบ้านแต่ไม่มีคนอยู่ มีข้าวแต่ไม่มีคนกิน มีทางแต่ไม่มีคนเดิน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ขอย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ